อาร์ บี ที วี รายการโทรทัศน์ออนไลน์ของพวกเรา ชาวราชินีบนขอนำเสนอ RB Academy รายการกิจกรรมวิชาการแนว Edutainment ที่นำเสนอสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของพวกเรา กุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ ติดตามชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube RB ที วี
ตอน บี ซี จี เอส เอ็ม ที เพื่อสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งระวีตุรงควัฒน์ชื่อเล่นชื่อนวลค่ะ
และดิฉันนางสาวกิติยากรณภานุรังสี ชื่อเล่นชื่อใบหม่อนค่ะ ในวันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปรับชมกิจกรรมงาน เอส เอ็ม ที Week ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ภายใต้หัวข้อ บี ซี จี เอส เอ็ม ที เพื่อสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ที่ยั่งยืนค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธฟาร์มสุขของหนูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันค่ะว่าบูธฟาร์มสุขของหนูเนี่ยทำอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะครูปุ๊กค่ะ คุณครูศิริพัฒน์เนตรพินโยนะคะ หัวหน้าแผนกอนุบาลนะคะ เด็กๆช่วยกันปลูกผักนะคะ แล้วก็นำผักที่ปลูกได้มาขายนะคะ มีทั้งต้นอ่อนทานตะวัน ผักบุ้งอ่อน แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพาะขึ้นมา แล้วได้เป็นคะน้าต้นอ่อน สามารถไปปลูกต่อเลี้ยงต่อได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรต่างๆ อย่างเช่นน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็น้ำใบเตย แล้วก็น้ำอัญชันนะคะ
Let's go!
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วุ้นพรหมีนมสดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่าภายในบูธเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ เรามีพรหมีเป็นวุ้นนะคะ แล้วก็วุ้นนมสดแล้วเรามีต้นมะต้นพรหมีด้วยค่ะ
เรานะคะจะมาในทีมสีเขียวๆค่ะ คือเรามีประโยชน์ในราคาประหยัด เพราะราคาเราแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ คือแบงค์เขียวใบเดียวจบเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นราคาที่ทุกคนสามารถควักเงินออกมาจ่ายได้เลยค่ะ
ค่ะสรรพคุณนะคะของต้นพรหมีก็คือช่วยเรื่องความจำช่วยคลายเครียดค่ะ แล้วก็สามารถกินสดได้หรือจะทำเป็นชากินก็ได้ค่ะ
ก็ถือว่าบูธนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะค่อนข้างคึกคักมากนะคะพี่ๆน้องๆเนี่ยหนาแน่นกันมากนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ซุ้ม Sculpture Upcycle ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่าที่ซุ้มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
นะคะคุณนุ้ยนะคะเอ่อตอนนี้ก็เอ่อควบคุมดูแลงานในส่วนของงาน Sculpture นะคะ Upcycle ผลงานศิลปะประติมากรรมนะคะทั้งมูลสัตว์นะคะแล้วก็มูลสุกลอยตัวอะไรเงี้ยค่ะ จะเกิดขึ้นจากเอ่อวัสดุที่เหลือใช้หรือเศษขยะที่เราสามารถเอามาแปรรูปเป็นผลงานศิลปะอีกหนึ่งรูปแบบ
ขอบคุณนะคะสร้างสรรค์มากเลยค่ะ นะคะเราก็อยู่ภายในหอประชุมวลัยอลงกรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกน้องๆหลังจากที่ดูละครวิทยาศาสตร์จบกันค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ ก็ชอบตัวละครเชอร์ล็อกโฮมมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็น นักสืบอะค่ะ ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบทุกๆตัวละครเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆตัวละครมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักแสดงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกนักแสดงหลังจากที่ได้แสดงกันค่ะ
ค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ กังวลว่ามันจะออกมายังไง แต่พอแสดงออกไปก็รู้สึกว่าเป็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกได้ปลดปล่อยทุกอย่างออกไปค่ะ ค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพอเห็นน้องๆตบมือแล้วก็ชอบกันก็รู้สึกดีใจค่ะที่ชอบกัน
นี้เราก็อยู่กับที่ฐาน
Pirate Treasure Battle นะคะ
ฐานนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ฐานนี้นะคะจะเป็นการส่งลูกบอลค่ะจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบจากลูกบอลแล้วก็ไป รับของรางวัลนั่นเองค่ะ
ขออนุญาตทราบเกี่ยวกับจุดเด่นของฐานนี้ได้ไหมคะ
จุดเด่นนะคะที่ฐานสวยมากค่ะ เราเล่นค่ะ แล้วก็ของฐานเรานะคะทำมือเองหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายด้านหลัง หรือว่าจะเป็นป้ายตรงนู้นค่ะ เพราะว่าเราอยากแสดงถึงความตั้งใจที่เราตั้งใจสร้างฐานนี้ขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฐาน ด็อกเตอร์ Phenomenal Horror นะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันค่ะว่าฐานนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะฐานนี้เราก็จะให้น้องๆเนี่ยตามหาสารแล้วก็บีกเกอร์นะคะเพื่อที่จะทำการทดลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับด็อกเตอร์ที่ตายไปค่ะ
แล้วจุดประสงค์ของฐานนี้มีเพื่ออะไรคะ
เพื่อแนะนำแผนการเรียนวิทย์คณิตแล้วก็สิ่งคำนวณให้น้องๆได้ ได้รู้กันค่ะ แล้วก็ทำให้น้องๆได้รู้จักสารต่างๆ ที่ทำให้เกิดการทดลองขึ้นค่ะ
และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกน้องๆหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมฐานภายในวันนี้กันค่ะ วันนี้น้องๆชอบฐานไหนมากที่สุดคะ เพราะว่าทุกฐานมีความน่าสนใจใช่ไหม อ่ะแล้วน้องล่ะคะ ทำไมทำไมถึงชอบ ว่ามีขนมใช่ไหมอ่า เพราะว่าอะไรคะ คำตอบของน้องก็น่าจะเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆทั้งสามคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันค่ะว่าฐานที่เพิ่งไปเล่นมาเนี่ยสนุกไหมแล้วก็เป็นยังไงบ้างค่ะ ฐานที่เพิ่งไปเล่นมาสนุกไหมคะ สนุก สนุกมีอะไรบ้างคะ สนุกมาก สนุกไหมคะ สนุกมากอ๋อที่ฐานมีอะไรให้เล่นบ้างคะ มีรถ มีรถเหรอคะแล้วมีอะไรอีก เขาให้เล่นอะไรคะ เขาให้เอ่อไข เอ่อรถแล้วก็รถมันก็วิ่งไปเองได้ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อืมเกือบลวก เลย ไหนเอาโชว์มาก่อนดิโชว์โชว์หน้าสวยๆหน่อย อ่าเอามาโชว์ โชว์ผลงานตัวเองหน่อยค่ะลูก
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่กันที่ฐานทำเทียนค่ะ ฐานนี้มีกิจกรรมอะไรให้ร่วมบ้างคะ
สวัสดีค่ะฐานนี้นะคะมีกิจกรรมให้น้องๆสามารถมาทำเทียนได้นะคะ แล้วก็เอาดอกไม้จากพื้นเนี่ยมาใส่เป็นแบบนี้ได้ นี่มันจะได้เป็นแบบนี้นะคะ
ดอกเก๊กฮวย ดอกบัวแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ รู้ไหมคะ หนูชอบทานผักกาดค่ะ
ผักกาด
โอเคครับ
ค่ะว่าน้องๆอนุบาลเนี่ยจะสามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิดขนาดนี้ อยากจะเรียนเชิญให้คณะกรรมการให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะกับน้องๆ เพื่อเป็นความรู้ในการพัฒนาในการจัดทำครั้งต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
หรือตัวหนูในในฐานะผู้ผลิตโอเคไหมมันตอบโจทย์อะไรอันนี้กลับไปคิดนะ แต่สมมติว่าถ้าเราเป็นผู้ขายให้เขาเนี่ย ปัญหาของเราคืออะไร แล้วความใหม่ในความเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไร หนู
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆทั้งหมดภายในงาน เอส เอ็ม ที ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ของพวกเราชาวราชินีบนค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราทั้งสองคนขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมรายการของเรา สวัสดีค่ะ
รายการ RB Academy ขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่าน สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Official เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท ราชินีบน underscore official หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย แล้วพบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้ากับสาระดีๆของพวกเราชาวราชินีบน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย